กินบ่ไหว กินข้างนอก เข้ามากินที่ห้องแอร์ดีกว่า เผ็ดก็เผ็ด แซ่บ แต่เผ็ดมาก ผักปังแซ่บ ผักปัง ผักหลายๆ อย่างรวมต้มใส่กัน อ้าย เผ็ดมากๆ เลย ขอบคุณมากนะคะที่ FC ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเด้อ ฮักสู่คนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม คนใดบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยจ้า คนใดกดติดตามแล้วขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ขอให้รักกันนานๆ อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อ ชีวิตคนเฮามันสั้น อย่าหาเรื่องกัน พูดแต่สิ่งดีๆ ให้กัน ให้ฮักกันไว้ สร้างความดีไว้หลายๆ ตายไปคนจะได้ฮัก อย่าสร้างความชั่ว ตายไปคนเล่าขวัญ <coughs> มันบ่ดี สร้างความดีไปเรื่อยๆ <coughs> อย่าไปหาแนวเว้าบ่ดี หรือว่าคิดบ่ดี ซุมื้อเวรกรรมมันไวอีหลีเด้ คิดบ่ดีเว้าบ่ดีเนี่ยมันได้มาไวอีหลีเด้ เห็นทันตาเลยอะ บ่ฮอด 3 เดือนซ้ำ ภายในเดือนเดียวเห็นเลยอะ การคิดบ่ดีเว้าบ่ดีเนี่ย เห็นผลไวกว่าที่สร้างบุญอีก เฮาสร้างบุญมาเป็น 10 ปี 20 ปี เฮ็ดชั่วเทื่อเดียว บุญที่เฮาสร้างไว้มันก็หมดคือกัน ฝนก็ขอบคุณมาก FC ทุกคนที่ฮักฝนแล้วก็เข้าใจฝน <coughs> ติดตามตั้งแต่ครั้งแรกที่ตอนจีบกันใหม่ๆ FC ตอนนั้นอาจจะจำได้อยู่แต่กี้ว่าส่วนจะผ่านมาฮอดมื้อนี้ได้ ชีวิตคู่ก็บ่แม่นง่ายๆ เด้ มันชีวิตคู่ทุกคนจะผ่านยากหมดทุกคน แต่ว่าอยู่ที่ว่าใช้ชีวิตคู่แล้วมันจะดีขึ้นหรือว่าร้ายขึ้น อยู่ที่เฮาเฮ็ดคือว่าแหละ ถ้าเฮ็ดดีขึ้นมันก็ดีขึ้น ถ้าเฮ็ดร้ายขึ้นมันก็ร้ายขึ้น มีคนถามหลายว่า เป็นหยังคือ อันนี้หมู่คู่เนาะ หรือว่าคนรู้จักเพิ่นถาม อายุยังน้อยเนี่ย คือว่าไปเอาคนหน้าตาอายุสูงวัยหลายแท้ว่าซั่น คันสิตอบตรงเนาะ ย้านเพิ่นเสียใจเนาะ คันสิว่าความฮักน่ะ มันบอกบ่ได้ล่ะ ต้องอายุหรือว่าหน้าตา หน้าตาดีหล่อ ฝนก็เคยมีมาแล้ว มีมาแล้ว สุดท้ายก็คนอื่นก็ญาดไป แล้วก็สุดท้ายเขาก็เจ้าชู้ใช่ไหม บ่กล้าเอา เอาจั่งซี้ ถึงเขาจะบ่รวยบ่หล่อ แต่ก็เขาจริงใจอะ เขาบ่เจ้าชู้ <coughs> ทุกคนชีวิตจะต้องผ่านชีวิตคู่ที่แบบผ่านมาทุกคน FC น่าจะอยากถามฝนนะ เคยมีแฟนบ่ ทุกคนจะต้องอยากถามคำนี้ มี เคยมี เคยมี แต่ว่าเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ มันก็หาสั่งมา เขาเจ้าว่าจั่งใด ทำมาหากินนำกันบ่เป็นน่ะ ความคิดไปเป็นเด็กน้อยนำกันน่ะ แล้วก็ไปคิดคนละอย่าง ไปคนละอย่างเนี่ย มันก็เลยบ่สมพงษ์กันน่ะ เอาผู้ใหญ่จั่งซี้มันก็จะดีอย่างหนึ่ง เขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็เวลาเขาเว้าหยังก็ เขาจะคิดหน้าคิดหลังก่อน รอบคอบเนี่ย มันรอบคอบเด้ รอบคอบกว่าคนที่บ่คิดหยัง อยู่นำกันมีความสุข หน้าตาเขาหล่อเขารวย แต่ก็บ่มีความหมาย บางคนก็ดีล่ะวะ บางคนก็หล่อก็ดีก็มี บางคนหล่อรวยบ่ดีก็มี ผู้หญิงคือกันล่ะ บางคนก็ดี บางคนก็บ่ดี ฝน เฮาก็บ่ได้ย้องว่าฝนว่าดีส่ำใดดอก แต่ว่าเฮาคิดว่าตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยเฮ็ดให้แม่เสียน้ำตาเลย บ่เคยเฮ็ดให้พ่อกับแม่เสียใจเลย แล้วก็บ่เคยเถียงเพิ่นพร้อม เพิ่นบอกหยังน่ะสิฟังหมดซุอย่าง เพิ่นบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เพราะว่าถูกสั่งสอนตั้งแต่น้อยว่า ไปทางใดให้ฮู้จัก ไปบ้านคนนี่ ไปยามคนนี่เนาะ ฮู้จักตื่นมาเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นฮัก บ่ให้เพิ่นเล่าขวัญ ตื่นมาอันดับหนึ่งต้องพับที่นอน ต้องล้างถ้วย ต้องชามช่วยเพิ่น เฮ็ดกับข้าวช่วยเพิ่น เวลาเฮาออกจากบ้านเพิ่นไป เพิ่นจะบ่ต้องเล่าขวัญเฮา บางคนไปยามกันนี่เนาะ บ่ฮู้จักเฮ็ดหยัง เขาก็ว่า โอ้ย มายามกันก็บ่ฮู้จักซอยหยัง คนก็สิเล่า บางคนก็บ่เว้าล่ะวะ แต่สำหรับฝนนะ ฝนไปไสฝนจะเฮ็ดหมด บ่ต้องได้บอก เวียกเฮือนนี่นะ ไปยามผู้ใดก็อย่า บ่ต้องได้บอก สิเฮ็ดผู้เดียว อื้อหือ เห็นตีนมาแล้วครับ <laughs> ตีนคุณๆ มาแล้วครับ นั่นน่ะ อายุคนเฮาเนี่ย บางคนก็เด็กน้อยอยู่อายุสั้นก็มี บางคนก็คนที่อายุหลายอายุยืนกว่าเฮาก็มี บ่ต้องไปเอาเลือกต้องอายุน้อยอายุหลายหรอก มันอยู่ที่ความฮัก เข้าใจกันฮักกัน ส่ำนั้นอยู่นำกันได้ฮอดมื้อใดก็อยู่มื้อนั้นน่ะ
โอ้ย
จักสิตายมื้อใดบ่ฮู้ได้ล่ะ คนเฮาเนาะ
กินบักพริกเพิ่นได้ก็หวานเนาะ
อันคนเฮาอยู่ไปนำกัน บางคนก็ว่า เอ้า ผัวเฒ่าแท้ บ่ย้านผัวตายปะติ ซั่น ย้านเฮ็ดหยัง ผัวเจ้าของตายก่อนเขาเด้ บ่ต้องไปห่วงหรอกว่าเขาสิตายก่อนน่ะ มีคนหลายอยู่สิว่า ได้ผัวเฒ่าตายก่อน ขอโทษเด้อจ้ะ เจ้าของตายก่อนเขาก็มี อย่าว่าแต่คนอื่นสิตายก่อนเด้ โรคภัยมันบ่แน่บ่นอนเด้ อยู่ไปจักผู้ใดสิตายปะ อยู่ให้มีความสุข กินให้มันสบายใจ อยู่ให้มันแบบบ่ต้องเป็นความทุกข์ผู้ใด ชีวิตครอบครัวมีความสุขก็พอ บ่ต้องไปเอาอะไรมากมายหรอก ทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันหอบไปบ่ได้หรอก แต่ร่างกายเฮาดีๆ งามๆ 32 ก็ยังเอาไปบ่ได้ ไปได้แค่วิญญาณ
โควิดเซาจั่งมาเดากันเนาะ
อีหลี อันนี้เรื่องจริงเลย บางคนน่ะ มีเงินหลายบ่กล้าซื้อกิน ห่วงหน้าห่วงหลังไว้ให้ลูกให้หลาน ลูกหลานผู้ใดก็ฮักอยู่ แต่ว่าห่วงสุขภาพก่อน ต้องกินก่อน ดูแลตัวเองก่อน มันตายไปเขาบ่เผาให้ดอก <laughs> เขาบ่เผาให้เด้อ เสื้อผ้าแพงๆ เขาก็ยังบ่ใส่ให้ เงินทองที่มีไว้กองมากมาย ลูกหลานก็ยังปลดออกเนาะ ยามเผา เนี่ยแหละ อย่าไปขี้ถี่หลาย ตายบ่ได้กิน เพิ่นเว้า
บ่ได้ขี้ถี่ ผู้ใดว่าเพิ่นขี้ถี่ มันบ่ใส่ซื่อ
หามาเมื่อยสิตายบ่ได้กิน ให้ลูกให้หลานสบาย เจ้าของน่ะทุกข์ จักสิเฮ็ดเพื่อเป็น มันก็เข้าใจอยู่คนฮักน่ะ แต่ฮักเจ้าของก่อนหลายๆ ตายปะกันเด้ คือผัวนี่แหละ ฮักหลาย ให้เขากินหมดทุกอย่าง แต่เจ้าของก็ต้องกินนำ บ่แม่นให้เขากินผู้เดียวดอก ฮักกันก็ต้องกินนำกันเด้ โรคภัยมันมาไวไปไว โรคโควิดเหมือนกันนะ มันมาได้ มันก็ต้องไปได้ มันฮ้อน มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่า คนที่เขาบ่ได้ใช้ชีวิตคู่ ใช้ชีวิตคู่มาบ่ได้อยู่นำกันเนาะ ใช้ชีวิตคู่บ่ได้อยู่นำกัน แล้วบัดนี้โควิดมาปั๊บได้อยู่นำกัน ถือว่าก็ดีอย่างหนึ่งได้ เฮ็ดให้คนที่จากกันไปโดนแล้วกลับมาอยู่นำกัน ความอบอุ่นก็จะกลับมาคือเก่านะ ดีอย่างหนึ่ง เสียอย่างหนึ่ง ก็ส่วนมากก็จะเสียหลายกว่าแหละวะ แต่ว่า
ความอบอุ่น ความหนหวยบุ อยู่นำกันพอ 3 มื้อ ก็หนีจากบ้านน่ะ โทรหากัน คิดฮอดกัน
แม่นอยู่ หนีจาก คิดโทรคิดฮอด
มาอยู่นำกันแท้ๆ
จกตากัน
บักพา อันใดเนาะ โควิดสิแตกเพิ่นว่า
เดี๋ยวมึงสิไปวะติ ให้ฮักกันไว้ฮักกันไว้ อย่าขี้ถี่หลายเด้อจ้ะ มีเงินซื้อกินโลด เก็บแด่ซื้อแด่ แต่ตอนนี้เผ็ดแฮง
นี่ละเนาะเพิ่นว่า ผู้ฟังเอ๋ย เพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกันผู้ฟังเอ๋ย
แต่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 
เป็นสวรรค์เมืองเฮาอยู่กินนะพร้อมหน้า ก่อนลำเองบ่คลองให้เนาะ
ลุงก็บ่เป็นติบัดนี้ ป้าเผ็ดแต่ว่าบ่ได้หาเรื่องตอนนี้จกตาคักๆเด้อ
สาธุเด้อ คันว่าบุญของข้าสายัณห์ มีชาติใหม่ สาธุเด้อคอยอยู่ไกลไกล พี่น้องแม่น FC
โอ้ยเนาะ ให้รักแต่ FC ทุกคน
ฮักกันอยู่ในชาตินี้ชาติต่ออย่าลืมหลง โอ้ย
เศร้าซะมันจะบ่แซ่บ อือหือ
ตุ๊กตาสองอันสามอันกูก็หลอนเลย
เป็ด
เป็ดก็เสียแต่เข้าไปมันจะ
แสบปากน้ำบาปตูด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ขอบคุณขอบคุณมากๆ FC ทุกคนที่ฮักที่แพงกันบ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้กำลังใจมาทุกคลิปทุกเวลา ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
ฮักกัน
ทั่วประเทศ
ใหม่ๆฮักกันกับอ้าย
ทั่วโลกที่เบิ่งช่องนี้
บ่เคยถือสา เดี๋ยวนี้น้องมีแต่ด่า เฮ็ดอีหยังผิดใจไปหมด จักเปิดจักอิ่มโลดบ่ยิ้ม ให้แม่นเป็นโพดโอ้น้องกูก็หลงเพลงกับของ เพลงนี้คือเพลงแรกนะครับที่ร้อง ในชีวิต เพลงฮักกันใหม่ๆอาจารย์คมเขี้ยวเขียนให้
เจ้าฮักกันใหม่ๆกับแพ้
อ้าวก็ผู้ใดก็มีตอนฮักใหม่หมดนั่นล่ะ
จื้อชื่อบ่
บ่แล้ว มันถือมันหมดสุคนไหม เขาไปเบิ่งก็ได้เด้อสายัณห์ วันรุ่ง เพลงรวมสายัณห์ วันรุ่ง
อะไรกัด
สิมีเพลงนี้อยู่ในหั้น เพลงที่พี่น้องบ่เคยได้ยินก็สิได้ยิน บ่ว่าจะเป็นฮักกันใหม่ๆ สายแฟนเก่า
เลิกกันใหม่ๆ มีไหม
วอนพ่อครู อิหยังเพิ่นสิล่ะ แล้วก็ฝากเพลงให้เมียเขา ยาดองน้องงาม แม่ยกแมงมัน อย่าฟ้าวตายเด้อ ไปซั่น
เผ็ด เอาให้ส่ำนี้ก่อน อะไรเลย ขอบคุณมากที่ติดตาม ขอบคุณมากที่ฮักกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย